สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดทนายตั้มซัดสสเต้โกหกออกสื่อวันที่ 7 เมษายน 2565 นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่าสสเต้โกหกออกสื่อนะครับที่บอกว่าโทรมาคุยกับผมแล้วบอกเรื่องลูกไล่หรือทันเกมหรือแข่งกับใครก็บอกผมว่าขออำนวยความยุติธรรมให้ประชาชนคำพูดเหล่านี้ล้วนแต่งเติมให้สัมภาษณ์สื่อทั้งสิ้นสสเต้โทรหาผมคำแรกพูดก่อนเลยว่าเฮ้ยน้องว่าพี่ออกสื่อขนาดนี้เลยเหรอน้ำเสียงแบบข่มผมผมก็สวนสิครับว่าเป็นถึงสสอย่าโดนหลอกอะไรง่ายๆแล้วผมก็เล่าเรื่องบังแจ็คให้สสเต้ฟังคุยกันไม่นานนะครับอย่าบิดเบือนออกสื่อให้คนเข้าใจผิดจำได้ไหมที่ทั้งโทรทั้งไลน์หาผมหลายๆรอบขอให้ผมช่วยแชร์โพสต์ของตัวเองบอกเพจผมคนติดตามเยอะช่วยแชร์พี่หน่อยเราพวกเดียวกันแต่ผมไม่แชร์ให้ผมไม่โง่นะครับรู้เจตนาดีว่าสสเต้ต้องการอะไรกับคดีนี้อย่ามาเก็บคะแนนนิยมทางการเมืองกับการสูญเสียแบบนี้มันไม่คูลท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ